นี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับก็คือเทรนเนอร์ของเรานั่นเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะเชิญเลยดีกว่านะครับ ขอต้อนรับคุณเบน
เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งเก้าโชว์หนึ่งเก้าท่าหนึ่งไป
ยิ่งดูเป็นพิตตี้เลยอะดูดิ
นี่
อะไรนะ
ยิ่งดูเป็นพิตตี้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เบน
ครับ
สวัสดีครับ
มา
ท่าเดียวเลย
นี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยได้ train ดาราหลายคน
อ่า
2 ปีที่แล้วที่ผมเจอเพราะว่าคุณสงกรานต์
ครับ
ค่ะ
นะครับสงกรานต์เตชะณรงค์
เป็นคนแนะนำเห
ค่ะ
แนะนำให้รู้จักผมบอกสงกรานต์อยากล่ำบึกแบบสงกรานต์ทำ
รอคะ
ครับ
ยังไง
ค่ะ
สงกรานต์เขากลับไปคิด2 วันพี่จริงจังขนาดไหนผมบอกว่าจริงจังมากเลยเพราะผมมีคนหนึ่งผมจัดให้
ครับ
อือหือ
ก็เลยได้เจอกับเบนซ์นะฮะมา2 ปีที่แล้ว
นี่ ทำให้พี่วูดดี้ได้ขึ้นปก Men's Health เลยนะ
โอ้
คนนี้แหละครับคุณเบนซ์เนี่ย
นี่
แซ่บเลย
แหละครับ
แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่า
อ่ะ
train ใครบ้างอะคะที่ดาราหลายๆคน
ค่ะ
นั่งก่อน
ค่ะ
ดาราที่มี train ตอนนี้ก็มีใหม่ดาวิกานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บอยปกรณ์
ค่ะ
อือ
เจี๊ยบรัตนา
อือหือ
ค่ะ
กึ้งเฉลิมชัย
อืม
อ๋อ
แล้วก็มิ้นท์ชนิดา
ครับ
โอ้
บอมธ
อ๋อ
โหหลายคนเลย
นินแพ็คพลันยู
อ๋อ
แล้วก็ดีเจต้นหอมนะครับ
โอ้ โอ้โห
ค่ะ
มากันเป็นแพ็คๆเลยนะโอ้สุดยอดเลยแล้วทำไมพี่
แม่
train แต่คนดังอย่างนี้ทำไมพี่ถึงอยากจะมาช่วย train พี่แอรี่ของเราอะคะ
ก็เห็นภารกิจของพี่แอร์เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยดูโทรทัศน์ก็เลยเห็นชั่งน้ำหนัก
อะค่ะ
โอ้ 80.5 แล้วทำไมผ่านมาน้ำหนักไม่ลงเลย
อ่า เออทำไ
ก็เลย
อืม
ม
แบบ ไปเล่นอะไรมาบ้าง
เออ
คุมอาหารยังไงบ้างนะครับก็เลยคราวนี้ก็เลย
ค่ะ
รู้จักพี่แอร์ตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เลยสนใจเฮ้ยพี่แอร์เดี๋ยวภารกิจเนี้ยเดี๋ยวเบนซ์ดูแลให้
อ่าฮะ
อืม
แล้วอย่างนี้ต้องดูแลยังไงบ้างอะคะของแอร์อะ
โอ้
คือตอนนี้นับจากวันนี้คือภารกิจเหลือประมาณ50 วัน
ถูก
ค่ะ
เสี่ยงนะถ้าทำไม่สำเร็จ
เสี่ยงมากครับแต่คือจากประสบการณ์ที่ผมเป็น เพาะกายมา10 ปีเคยแข่ง
ครับ
อือหือ
ประกวดมิสเตอร์ไทยแลนด์ได้รางวัลมาเคยทำให้พี่วู้ดดี้ขึ้นปก Men's Health
อือฮึ
อืม
สัญญาว่า6 เดือนทำได้ผมก็
อืม
ค่ะ
ทำได้
ค่ะ
แต่ภารกิจนี้คือ
<laughs>
ยังไม่เคย train ผู้หญิงที่อ้วน
อ๋
ค่ะ
อ
ไหวหรือเปล่า
และ
ได้ยินไหมผู้หญิง
ไหวหรือเปล่า
ไหวครับไหว
อ้วนอ่ะ
แอลลี่ได้ยินไหม
ผู้หญิงอ้วน
ไหวหรือ
ฮะ
เออ
เปล่า
ฮะ
ได้ยินอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานเออ
ได้ยิ น ไม่แล้วอย่างนี้โปรแกรมการทานอาหารกับการออกกำลังกายต้องยังไงอะคะสำหรับอย่างแอรี่
คือตอนนี้ ภารกิจของพี่แอลลี่เนี่ยเหลือน้อยมาก50 วัน
ค่ะ
ค่ะ
การออกกำลังกายคือที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยว ถ่ายเสร็จ
ค่ะ
จับพี่แอร์เข้าฟิตเนสเลยครับเดี๋ยวไปกับผมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปฟิตเนสเลย
ไปฟิตเนสเลย
ไม่แต่กิ๊บอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงน้ำหนักไม่ลดเลยอันนี้บางทีมันเป็นเกร็ดความรู้นะสำหรับทุกคนที่อยากจะลดความอ้วนบอกว่าบางครั้งเนี่ยไปออกกำลังกายมาแล้ว
วันนี้
ครับ
ทำทุกอย่างแต่ทำไมน้ำหนักเหมือนเดิมเท่าเดิมไม่ลดเลยเป็นเพราะอะไรคะพี่เบน
ก็ ที่ดูจากพี่แอนเนี่ยพี่แอนไปเล่นโยคะไฟมาแล้วก็ไปปั่นจักรยาน
ค่ะ
ครับ
มาแต่คราวนี้คือ
ค่ะ
คือโยคะ fly กับปั่นจักรยานนะคือโยคะ fly เนี่ยจะได้ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อความแข็ง
ครับ
ค่ะ
แรง
อือฮึ
แต่ตอนนี้พี่แอร์อยู่ในช่วงที่คือต้อง burn fat ออก
อ๋อ
ค่ะ
เอาไขมันออกก่อน
เดี๋ยวก่อน พูดเรื่องแอร์เนี่ยนะถ้าใครเพิ่งเปิดมาดูอาจจะไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะไปรับเธอมานิด
อ่ะ
ไม่ต้องถือกระดาษแล้วมานี่มาเดิน
นึงดีกว่า อะไรนะฮะ
เนี่ยยัง
มา
มาเถอะ
ทำงานอยู่ด้วยนะคุณแอร์เอ้ย
คุณแอร์ริชาร์ดเชิญทางด้านหน้านี่
ยืนยิ้มไปยิ้มมาอะไรไม่รู้
มาเลยยังทำงานอยู่เลยฮะ
เนี่ย
เออ
ระหว่างนี่
โอ้เกงลายสวยด้วย
มา
มายืนข้างๆยืนข้างๆยืนข้างๆเดินเลย
เกงนี่กางเกงลายแบบดีเลยอะ
ยืนเลย อย่าซ่อนอย่าซ่อน
เออ
ไม่ต้องอาย
ฮะอย่าซ่อนอย่าซ่อน
เนี่ยไม่ต้องซ่อนหรอกซ่อนไม่ได้แล้ว
มาพี่แอร์
อะยังไง
พี่เบนซ์มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ชัวร์นะพี่
อย่างต่ำ50 วันต้องมี10 โลครับ
10 โล
โอ้ย10 โลเลย
เมื่อกี้นี่เราชั่งได้เท่าไหร่ครับกุ๊บกิ๊บ
ว้าว
ถ้า
78
78
78
78 อย่างน้อยเนี่ยอีก50วันต้องมี60
78 หายไป2 โล
มี 68
อ่า
68
ค่ะ
68
นะครับ
แล้วอย่างนี้
ซึ่งวันนี้จะมีสาธิตด้วยการออกกำลังกาย
ครับเดี๋ยววันนี้จะมีมาสาธิต2ท่าครับ
ครับ
เป็นท่า
เอาจริงเหรอคะ
basic ที่สามารถทำได้ที่บ้านได้
ครับ
ครับ
อ๋อ
ท่าที่ว่าเนี่ยทำเพื่อลดน้ำหนักถูกไหมไม่ใช่สร้างกล้ามเนื้อหรือว่าอะไร
ค่ะ
ทำเพื่อกระชับกล้ามเนื้อครับ
ครับ กระชับกล้าม
กระชับกล้าม
กระชับเนื้อ
เนื้อ
แต่เมื่อ
เนื้อ
กระชับกล้ามเนื้อ
กี้เห็นที่คุณเบนบอกว่าอย่างคุณแอร์เนี่ยจะต้อง burn ก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
burn ในที่นี้จะต้องทำอะไรยังไงและใช้เวลานานเท่าไหร่
บางทีเราไม่รู้
burn ที่แปล
ต่อวัน
อย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเผาผลาญนะครับ
ค่ะ
เผาผลาญ
คือการ burn เนี่ยเป็นการเผาผลาญคือเป็นการเผาผลาญไขมันมวลกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือคราวเนี้ยอย่างของที่พี่แอร์ไปปั่นจักรยานมาเนี่ยคือเบนซ์ไม่รู้ว่า ปั่นมาใช้เวลาเท่าไหร่
อือหือ
ค่ะ
แต่การ burn ที่จะ burn fat ออกจากร่างกายเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 45-1 ชั่วโมง
ครับ
อือฮึ
ครับ
อ๋ออาจจะแบบปั่นไม่ครบ
ยังใช่อาจจะปั่น
ก็ยังไม่เบิร์นไม่พอ
ใช่
อาจจะใกล้จะถึงเวลาละเลิกดี
แล้วความเร็ว
ความ
กว่าถ่ายรูป
เกี่ยวข้องไหมคะความเร็ว
ความเร็วก็เกี่ยวข้องครับ
เออ
อืม
ต้องมี
แอร์ยิ้มนิดนึงนะฮะต้องดีใจ
เออ
เออดีใจหน่อย
สินะ ทำหน้า
เออ
เนาะ
เครียดอย่างเงี้ย
มันเครียดทำไมอ่ะ
เออ
ไม่ได้ไปตกนรกนะ
เอ
นี่ก็ไปขึ้นสวรรค์นะ
อ เครียดเครียดเครียด
มีแต่คนให้สิ่งดีๆเราต้องผอมสิ
เอาอย่างนี้
เฮ้ยพูดไปนี่ตัวเองน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
มาสาธิตหน่อยดีกว่า
อ่ะ
ฮะ
ยัง
พี่แอร์
ไง ท่าแรกคือท่าอะไรให้แอร์ทำเลยให้แอร์ทำ
อย่างท่าแรก เล่นเป็นท่า squat ครับพี่แอร์
เอาวอออกก่อนไหมเอาวอออกก่อนไหม
อ่ะ
มาถือให้พี่แอร์
เพลง Get Higher มาเลย
ไม่ต้องทำแล้วงานอะลดน้ำหนักไป
นี่ คุณต้องฟังเพลงนี้ด้วยนะสัญญาก่อนเพราะว่ามันได้แรงบันดาลใจ
เออ ไปโหลดมาฟังเลย
ต้องเปิด Get Higher นี่ให้ที่ยิมมาเปิดเพลง Get Higher ดีไหมดีไหม
โอเคครับ
แล้วผมผอมมาผมไหว้แหละจะใส่เกงแนวนี้
พี่แอร์
ชอบ
<laughs>
ผมไหว้เลย
อ่ะ
ท่าแรก
ลายไม้
พี่แอร์ ท่าแรกเป็นท่า squat นะครับพี่แอร์เอามือประสานไว้แล้วขาแยกมานิดนึงโอเค ทำ5 ครั้งนะครับพี่แอร์ ก้นแอนไปข้างหลังแล้วนั่งครับ ช้าๆครับหนึ่งช้าๆก่อน
โอ้ยเข่าสงสารเข่า
เห็น
เพลิน
แล้วตอนนี้
หลายคน
ตอนนี้พี่แอร์เขาอ้วนมากก็เลยต้องค่อยๆลงนิดนึง
ค่ะ
แต่ผมเห็นว่าเข่าเนี่ยเลยเท้าไง
ใช่ครับ
เนี่ยเข่ามัน
ตอน
เป็นไงกางเกงแนวนี้
ไม่ควร
เข่า
เป็นไง
เลยเท้านะ
คือเข่าจะไม่ควรเลยหน้า
ลง
คือเลยเท้ามา
เนี่ยมันเลยอ่ะฮะ
นั่นแหละครับ
ทำยังไงอ่ะ
คืออย่างตอนนี้การลงนะครับอ่ะพี่เอาก้นลงครับนิดนึงช้าๆค่อยๆลงเพราะต้นขาเขาใหญ่มากครับพี่
อ๋อมันจะน้ำหนักตรงนี้มัน
ใช่ น้ำหนักตัวนี้มันจะเยอะมากคือต้นขาเขาใหญ่มากเขาต้องค่อยๆลงทีนี้ก่อนครับ
โอ้ขาแน่นว่ะ
ครับ
ฝึกความ balance ก่อน
ลงเลย
อ่าฮะครับ
อย่าเก่ง
อันนี้จะช่วยกระชับตรงไหนเบน
อย่าเก่งสิเก่ง
ต้น
เฮ้ยเบาหน่อย
เฮ้ย
แรงไปเปล่าแจ็ค
ขาด้านหน้าทั้งหมดเลยครับเป็นท่า squat ครับ
ครับ เพราะถ้าเกิดทำได้ปุ๊บเนี่ย
เออ
ให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ครับ
เข่าเนี่ยมันต้องอยู่เสมอกับเท้านะมันจะต้องพอลงเนี่ยใช่ไหมดูนะฮะ
ครับ พี่แอร์ดูนะพี่
มันเหนื่อยนะเห็นอย่าง
เข่า
แอร์ดู
ดูข้างล่างดูข้างล่างดู
เงี้ย
อย่างที่พี่วูดดี้ทำนะครับ
ข้างล่างล่าง นี่นี่
นะครับ
นี่
ก้นจะลงไปประมาณนี้
นี่
โอ้โห
ฮะเข่าเนี่ยมันจะไม่เลย
เข่าจะไม่เลย
อ๋อเขา
เข่ามันจะไม่เลย
หน้าขา
จะไม่เลยนะคะ
แต่บางคนเวลาลงเนี่ยจะอย่างนี้ไง
จะแอนไปข้างหน้า
อ๋อโอเค
แล้วอย่างนี้ต้องทำวันละกี่ครั้งครั้งละ
ปุ๊บ
เหนื่อยไหม
กี่เซต
อย่างทำแต่ละท่านะครับจะทำประมาณ
ทำอย่างเมื่อกี้เกร็งไหม
15-20 ครั้ง
ครับ
ค่ะ
ประมาณ5เซตนะครับ
ค่ะ
5 เซต
5เซตนะครับ
โอเค
ส่วนอย่างที่สอง
ส่วนอย่างที่2คือคราวนี้ก็คือเดี๋ยวมันไม่มีอุปกรณ์คือคราวนี้ให้พี่วูดดี้
ได้ ทำ
เบ่งกล้ามแขนอย่างนี้
ได้
เฮ้ยห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ไม่ถนัดเลยไม่ถนัด
ไม่หนักเลยอะ
อ้าวไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนพี่
กล้ามมันไม่มีอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
มันรุนแรง
แล้วพี่ไอยืนเกาะขาครับ พี่แอร์เตะมาด้านข้างนะครับ
อ่า
ทีละข้าง อันนี้คือสะโพกด้านข้างนะครับ2 3ช้าๆนะครับ4 5เนี่ยนะครับ
อยากกินนั่นน่ะแจ็ค
6
อะไรครับผม
เดี๋ยวเที่ยงไปกินร้านขาหมูกัน
7
ครับ
8
คากิเห
อยาก
9
รอ
10โอเคพี่แอร์
เนี่ยแล้วเราเขาเล่นแน่นน่ะ
เขา เออ
ตูดหิวเกงแล้ว
ได้ยินไหม อย่างนี้ต้องทำกี่เซตคะ
ทีนี้ก็ทำ5เซตเหมือนกันครับเซตหนึ่ง 15-20 ครั้งครับ
5 เซต โอ้
สู้ๆพี่แอร์
แต่เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องการทำ
โอเค
cardio หรือการ
การ cardio
burn สำคัญมากดังนั้นถ้าคุณผู้ชมนะฮะมีพื้นที่ที่จะวิ่งสามารถวิ่งได้ทุกเช้าบนลู่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ขอให้เผาผลาญไขมันให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเบน50 วันได้นะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่า
อย่างต่ำ10 โลครับ
เฮ้ยดูหน้าพี่แอร์ดิ
50วันเนี่ย
10 กิโล
ไม่ลง10 โลเนี่ยนะฮะผมกับคุณตัดขาดกันโอเคนะ
ตัดขาครับ
ถ้าไม่ลงเนี่ยไม่ต้องไป
สนุกละ
train กับเบนซ์แล้วนะฮะถ้าไม่ลงเนี่ยคุณไปหางานที่รายการอื่นนะครับโอเค
ค่ะ ตายแน่พี่ ตายแน่
เพราะว่านโยบาย Woody World ปีนี้ถ้าคุณไม่ฟิตกระชับคุณไม่ทำงานคุณทำงานกับเราไม่ได้นะครับ
ผมต่อคุณแอร์ได้ไหมผมต่อคุณแอร์ได้ไหมหลังจาก
อะไรนะ คุณแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณคือคนต่อไป
อ๋อเหรอ ได้
งานดีสุขภาพดีอยู่
ถ้าไม่ฟิตไม่เบิกปี 2016 ไปทำรายการอื่น
ผมพูดตรงนี้เลยถ้าผมต่อคุณแอร์แล้วครับผม
เฮ้ยทำไมปากสั่นอ่ะเฮ้ย
พูดตรง
รถที่เพิ่งซื้ออ่ะ
ผมลูกผู้ชาย
อย่านาน
ยังไง
เกินเวลาแล้ว
ถ้า
เร็ว
มันยาวไม่เกินไปเดี๋ยวผมคุยกับผอเองถ้าผมไม่ผอมผมลาออกเลย
เร็วเร็ว
นี่เรื่องจริง
งั้นไปเลยตอนนี้
ยัง
เฮ้ย
มันไม่ได้ตลกขนาดนั้นนะคลิป
เขา
พี่ดูยังไงไม่ตลก
มันไม่ได้ตลกเลย
โอ้โหยังฮาเลย
มันเป็นเรื่องฮอตเข้ามา
ที่พี่เป๊กเลิกกับพี่อาไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปี้ยงเลย
โอ้โหละ
ต้องบอกว่าใน Woody Talk ของ Channel ของเราเนี่ยคลิปเยอะมาก
ครับผม
มาก
สุดๆค่ะ
แขกที่แบบฮอตฮิตติดกระแสมีอัปเดตตลอดถ้าดูไม่ทันต้องทำยังไงคะ
ดูไม่จุใจกด subscribe ตรงนี้เลยค่ะ
ตรงพุงแจ็คเนี่ย